อีกหนึ่งพฤติกรรมที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะครับคือมีหนุ่มคนหนึ่งที่ไปขอเล่นกีตาร์บนเวทีหลังจากนั้นกลับไปทำแบบนี้กับนักร้องสาวครับ
คุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอ้ยพี่ หนูตกใจเลยเนี่ย
เนี่ยครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับนักร้องสาวเธอเอาไปโพสต์ใน Facebook ของตัวเองนะครับในคลิปจะเห็นว่ามีลูกค้าชายคนหนึ่งขอไปเล่นกีตาร์บนเวทีแจมกับวงดนตรีด้วยโดยที่มีนักร้องก็นั่งร้องอยู่แบบนี้นะครับพอจบเพลงปุ๊บเขาก็คืนกีตาร์หลังจากนั้นไปโอบกอดเหมือนจะไปหอมแก้มอะครับ
ค่ะ
ไปกอดแล้วเหมือนจะไปหอมแก้มนักร้องสาวเขาอะ
อืม
เขาก็ตกใจสิครับ
ค่ะ เมื่อครู่นี้ฟังชัดเจนเลยนะคะ เขาบอกว่าพี่หนูตกใจเลยนะ
เออคืออันนี้ผมว่าพูดเหมือนแบบพยายามทำให้เหมือนแบบเออไม่มีอะไรอ่ะ
เออให้บรรยากาศยังดีอยู่ไม่ได้ทะเลาะกันไปมากกว่านี้อะนะคะ
คือ ใช่แต่เจ้าตัวเธอบอกว่าตอนนั้นเธอพังงะเลยนะครับถอยหนีแทบไม่ทันเลยแล้วก็ต้องผลักดันลูกค้าออกอ่ะก่อนที่ลูกค้ารายนี้จะทำทีเป็นเหมือนแบบยิ้มแย่ๆแห่ๆขอโทษอะไรอย่างเงี้ยยกมือไหว้ขอโทษเหมือนกับว่าหยอกเล่นนะแล้วก็เดินลงเวทีไป
ค่ะ
นักร้องสาวที่อยู่ในคลิปเล่าด้วยนะครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนานแล้วนะครับตั้งแต่ปีหกสิบแล้วแต่ที่เอาคลิปมาโพสต์เนี่ยเพราะว่าเห็นข่าวของแดนนี่ที่ขึ้นไปแย่งไมค์ขึ้นไปแย่งเบสของนักร้องบนเวทีอ่ะ
ค่ะ ยังจำได้อยู่
และกลายเป็นดราม่าโดนชาวเน็ตถล่มนะครับเธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์แล้วก็บรรยายความรู้สึกไว้ว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันแย่กว่าการโดนแย่งไมค์อีกนะเพราะว่าตอนนั้นตัวเองคุมอารมณ์ได้ยังไงก็ไม่รู้อาจจะเพราะว่าเพิ่งได้มาทำประจำที่ร้านนี้ไม่กี่อาทิตย์ก็เลยเกรงใจเจ้าของร้านหรือเปล่าอาจจะไม่อยากให้เสียบรรยากาศหรือเปล่าอันนี้ตัวเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมตอนนั้นน่ะเธอยังยังมีสติทำเป็นเหมือนแบบไม่มีอะไรได้นะครับแต่สิ่งที่เสียไปแล้วแน่ๆก็คือหนึ่งเสียความรู้สึกและสองเธอบอกว่าเสียขวัญ เธอยังฝากไปถึงผู้ชายที่เป็นลูกค้าคนที่อยู่ในคลิปด้วยนะครับว่าคุณเนี่ยอาจจะลืมเหตุการณ์วันนั้นไปแล้วนะแต่สำหรับเราอ่ะจำไปตลอดชีวิตเลย พร้อมกับย้ำนะครับว่าการให้เกียรติกันนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ
อืมเป็นคุณสมบัติที่ดีของมนุษย์นะคะสำหรับเรื่องของการให้เกียรติกันค่ะ
อืม